อึบ ฮึ น่าจะติดแล้วล่ะ โอเคใช้ได้ ฉันขอติดกล้องหน่อยเย็บ ฮะสวย
โอเค ไปกัน โย
หาเจ็ดใช้ไอ้ตัวเด็กบ้าเลย
จงปกป้องข้า
เฮ้ยเฮ้ย ได้เลย
สงสัย โลกฉันอาจจะกลัวไปหน่อย
ทางนี้ครับ อุ๊บ
ใช่ครับไปครับเฮีย เอาหัวของเจ้ามาซะ ว้าว ฮะสง่ายดีเหลือเกิน ไปซะ
ไอ้จับมันมา
เปิดซะ ออกมากัน
เตรียมพร้อมในการต่อสู้
โอ้ประตูนั้น อีสแกน โอ้
ฮะ
นั่นพวกเจ้ายังไม่ตายเงินออกมาซะ ฮึ ทำดีมาก
นะครับผม เดี๋ยวกดเนี่ยแก้ว
ฟื้นตัวทันก็ดีแกก็ตาย นั่นมานุ่นดิ อีฉันต้องปิดเพลงนี้ ย่า เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่สบาย
ย่า สงสัย เผาพวกมัน มนุษย์ที่พวกนี้สมองเน่าไปซะแล้วล่ะ ฮึ โอ้ไม่นะทีวีวูแมนรอผมก่อนนะ ฮะ นี่มันรูปภาพอะไร เฮ้ ของเกะกะนี่เหี้ย อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันจีแมนดิ มีอะไรหรือเปล่าครับ เลือกอยู่คนอื่นได้แล้ว ท่านใส่ในทีวี ปิดกล้องนั้นเดินซะ โอ้ ก็ฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างนะ
เชื่อต่อต่อไป ภาพภาพ
ขอบคุณที่ซอบเองให้ฉันดื้อ ฮิฮิ ไม่มีครับ
ออก ฉันจะมาพักนิดหน่อยนะสวัสดีเพื่อนสวัสดี ข้าหลายๆคนจับมือกันเถอะ
ได้ เฮ้
พวกเจ้ามัวทำอะไรอยู่รีบไปซะ ฮึ ข้าเห็นนะว่าเจ้ามองอยู่เนอะ แกนะฉันต้องรีบวิ่งแล้ว
เจ้าเสียเสียเลยเหรอเนี่ย
ตอนนี้พวกมันกำลังอ่อนแอ ฉันขอสู้ด้วยสิ ฉันก็เอาด้วย เดี๋ยวพวกฉันไม่รับคนพิการเนี่ยพวกนายต้องไปรักษาก่อนซะ โถ่เอ้ย ฮึฉันอยากไปก็ไม่ได้ไปฮะ
พวกเรามาเต้นกันแล้วก็มาเต้นกันเราต้องรักษาเพื่อที่จะแข็งแรงกว่านี้
งั้น เอาก็เอาฮึบให้เยอะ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  สงครามจะต้องจบตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนายต้องเอาตัวมันมาแบบเป็นๆด้วย เดี๋ยวนี้ แกบ้าหรือเปล่า พวกเราต้องเข้าใจรูปใหญ่ๆที่เราเห็นนั่น ก่อนที่จะสายเกินไป หมายความว่าไง โอ้ไม่นะ นั่นนายดูอะไรอ่ะ เพื่อนหยิบแท็บเล็ตมาโอเค ไปว้าว ฮ่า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  นี่มันอะไรกัน สวยแล้วไอ้พวกแอสโตนี่ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง พวกไอ้ ใครจะไฟเขียว โอ้ยโย่ฮ่าฮ่า หลบได้ไว โย่ อย่าคิดว่าฉันโง่ เดี๋ยวแกก็ได้รู้ดีฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ใช่
ใช่เขาว่า
ไป
ทุกอย่าง
ยี่ นั่นอะไรอ่ะ ฮ่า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  นี่จะไปเจ็บไปพวก โอ้ ใครทำคาเมล่าแมน ฉันยังโอเคอยู่ โอ้ย ยี่แก ไปจะทำ เยี่ย เสียดายด้วยหาเรื่องด้วย ไม่ฉันจะปกป้องพวกนายสองคน ไม่ปล่อยฉัน พวกเราเข้าไปในควัน ไปเร็วไปเร็ว ขอโทษเลย ระวัง สวยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครตีข้าไปได้ตลอดเวลา รอ ออกการตามแผน แต่เวลาจัดการมันแล้วสินะ ไม่มีใครจัดการฉันได้หรอกนะ เตรียมตัวยิงเลยเอาฮอไปแล้ววันเราต้องรีบขับไปแล้ว ฮ่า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 โอ้ยทำอะไรอ่ะฉันจะทำให้หมดเลย โอ้ยนะฉันจะจัดการมันยังไงดีเนี่ย โลกนี้มันเปลี่ยนไป เฮ้ย สาบสายแต่เวลามาสู้ซาและสเน่ ฉันหมดจัดการมันเลย
ได้สิพวก
โอ้เจ้าก่อนนะ ที่ละว่า ฮ่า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  เรือระบอ โอ้ไม่นะคาราสกิบิดี้ก็ยังโดนเนาะ
ชีวิต ชาติแก
โอ้ไม่นะมันให้เราแล้วพวกเราตัวต้องรบ เฮ้ยเดี๋ยวกันนะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันเยี่ยม เอาอย่างไรอ่ะ มีแกมาด้วยเว้ย ลงมา เลยยิงRPG เดี๋ยวตัวเป้าแล้วมา ย่าโอ้ไม่นะไปฉันวุ้ เฮ้ย เก่งมากก็มาสมอง ยิงไปเลยมือโอ้ย ข้าไปมาใจปาก โอ้ยจะไปโอ้ย โย่ Fire in the pole เฮ้ยอะ เออจะมาทำไมวันนี้เกิดแกไม่รอดเลย ย่า อ่ะ เออแล้วก็ เยอะ เออเยอะ โอ้ หมดตอนแล้วล่ะ นี่พวกเราเลือกมือกันแล้วล่ะใช่ เสียงอะไรนะ ฉันว่าน่าจะเป็นแอสโตตัวใหญ่ เงียบแคบและตามฉันมา โอเค นายก็แค่ตามเขาไปเขารู้ปัญหาอยู่แล้ว ได้ ที่นี่มัน ร่วมมือกันแล้วสินะ
ไอ้บ้าคอยลูกให้ ฉันจะจัดการแก
ตัวใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวนะ ลูกของข้า
ข้าจะต้องรีบไปแล้ว
แกจะต้องชดใช้ให้สาสม
เฮ้ยฉันพาไป เฮ้ย แล้วมันจะไม่ตามมาใช่ไหม ก็น่าจะ ระวัง ไปแล้วจัดการไปแล้ว กูหาน่าจะเจอตรงเนี้ยแหละ
โอเคเยี่ย เยี่ย
เออ ใช่แล้ว ฉันเจอนายแล้วแหละ ขอบคุณนายด้วย และก็เธอด้วย ฉันเจ๋งสินะ
ฮายามายิมัส เฮ้ย โอ้ย พวกแกหาเรื่องก็ต้องโดนยา
สุบบัวเร็ว
โอ้ยแก นี่มันตัวโตจะมาขอต่ออีก
โอ้ยสงครามนี่มันอะไรกัน ไปแล้ว ไม่ใช่ว่าไอ้วัวนะวัวนะวัว เดี๋ยวก่อนหยุดสักเวลาจะยิง อีกเดี๋ยวก่อนนะ ปวดแล้วต้องปวดแล้ว
ไม่ใช่
ยุ โอ้ ฉันเลยฆ่าแกได้นะ
เรามาช่วยแล้ว
ยุ
เอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เราต้องร่วมมือกันเชื่อครับเพราะเราจะจัดการอ้อ ร่วมมือกันอย่างนั้นเหรอนายคิดว่าไง ฉันก็ไม่รู้อ่ะ ใครไม่ได้ทุกอย่างฉันจะฆ่าแกหมดเลยฮ่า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  จะ
ยุ
หาเรื่องนี่หว่าย่า
สงสัยอย่างนี้ก็สวย
อ่ะ
ยุ
มีดไปซะ มือสวยดีดิฉันขอนะ ฉันจะฆ่าแกอีพลังปืนด้วย ฉัน แกจะต้องตาย ฉันมาช่วยแล้วมา ขอบคุณครับ ให้พวกดี มันมาแล้ว เยี่ยจะเริ่มมาฉันจะจัดการพวกมันให้หมด กางลูก เออ ระวังนะ ว่าจะมาได้เยอะ เยอะ เฮ้ยปืนแรงนี่ดิ ใครกันว่าอย่างนี้แบบ
โตัวใช่ไหมแล้วกับไม่จำเลย อย่า
โอ้
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยใครว่าไม่รอดนะ ยื้อ อีกระโดดดึง หืยชาร์จพลังต้องอย่างนี้
มา
ฉันเก่งสินะ สวัสดีพวก ฉันเอง เยี่ยม